สวัสดีเด้อจ้าพี่น้องทุกคนมื้อนี้ไทบ้านเดนมาร์กก็สิมาให้ มาให้พี่น้องเบิ่งว่า มื้อนี้ไทบ้านเดนมาร์กได้ของฟรีอีหยังนี่แหม ของฟรีดีๆทั้งนั้นเลยนะพี่น้องเพราะเวลาของฟรีอะ อยู่เดนมาร์กเพิ่นจะบ่มีให้กันเด้อยู่เดนมาร์กเพิ่นจะมัก ให้ของให้ซึ่งกันและกันนะของเก่าของหยังสินะแล้วบางเทื่อบางอันที่ว่า เป็น เป็นตาไปเด็กน้อยไทบ้านเดนมาร์กก็สิเก็บ ของเล่นหรือของบางสิ่งอ่ะที่สามารถเอาไปให้เด็กน้อยตามชนบทบ้านเฮาแหมโรงเรียนน่ะในแถบทุรกันดารหรือโรงโรงเรียนที่แบบเพิ่นขาดของเล่นนะไทบ้านก็สิคัดแยกเอาไปเพิ่น หลายหลายครั้งที่ไทไทบ้านเดนมาร์กเวลา กลับประเทศไทยนะพี่น้อง เดอ่าไทบ้านเดนมาร์กก็สิเอาของเล่นไปแจกเด็กน้อย ในโรงเรียนตามชนบทนะไปแจกสมุด ดินสอปากกายางลบแล้วก็ขนม ให้เด็กน้อยเฮ็ดเป็นประจำเวลา ไทบ้านเดนมาร์กกลับไปเยี่ยมบ้านอยู่ประเทศไทยนะก็สิไปเยี่ยมไปเยือนโรงเรียนตามชนบทนะในแถบอีสานบ้านเฮาหรือบางบางเที่ยก็ไปภาคกลางไปหลายๆภาคกับกับกับมีอยู่นะพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวเราก็มาเบิ่งกันว่าของฟรีมื้อเนี่ยปีเตอร์เบนเดอร์นะเพิ่นให้พยาคารมาพอดีไทบ้านเดนมาร์กบ่ได้ไปนำเพิ่น ไปเฮ็ดงานนะที่นี่พยาคารแล้วว่าพอดีเพิ่น เอาของ ให้แต่ลองมาเลือกเบิ่งว่าใดใส่ได้บ่หรือใส่บ่ได้หรือจะเอาไปให้เด็กน้อย ไทบ้านเดนมาร์กเลยว่าเออเดี๋ยวไม่พี่น้องเบิ่งนะว่ามีหยังแน่นะ ถุงแรกนี่นะพี่น้องบางก็บ่ได้เปิดใส่เลยนี่ อันนี้สิเป็น เป็นโคมไฟกระดาษนะพี่น้องมันก็ไม่ใส่นะ อันนี้ก็สิมีตุ๊กตาบาร์บี้ก็มีด้วยพี่น้อง ตุ๊กตาใหญ่ๆก็มีนี่ นี่มีตุ๊กตา ก็ ตุ๊กตา มีไก่ นี่มีกระเป๋าก็มีด้วยพี่น้อง กระเป๋า คิตตี้ มีกระเป๋า มีไข่ มีของเล่นหมากรุก หมากรุกขนาดน้อย ตุ๊กตานะพี่น้อง ตุ๊กตาหนาที่เอาไปเอาไปบ้านเขาอยู่หรอก ไปเด็กน้อย ในโรงเรียน ของเล่น ส่วนมากสิเป็นกระเป๋าเป็นตุ๊กตานะเด็กน้อยอ่าให้เด็กน้อยนะไว้เก็บไว้ให้เด็กน้อย กระเป๋าตุ๊กตาบาร์บี้เลยพี่น้อง เป็นมัดยางไว้ น้ำมีเด้บ่ห่างเด้พี่น้องเห็นเนอะ บ่ห่างเลยสไปเดอร์แมน ของประดับช่วงอีสเตอร์ ของเล่นนะพี่น้อง อันนี้มาใส่สี่นะ อันนี้ก็เสียไปให้โรงเรียนที่เด็ก ที่บ้านเฮานะ นาฬิกา นี่ว่ามันช่วงอีสเตอร์หรอกนะพี่น้องน่าเสียไว้ประดับประดับบ้านนะด้วย เป่าเงินเด็กน้อย อืม กระดาษเขียน ถุง กล้องกล้องนี่เพิ่นก็ให้หลายเด้อพี่น้อง ไปเสียบ เสียบประดับ เนาะแล้วจะเฮาสิใส่ดอกพี่น้อง กล่องหนึ่งเลยใหม่ๆอยู่เลยนี่ เขาบ่ได้ใส่เลยพี่น้อง กล่องนี้กล่องหนึ่งเพิ่นให้ทั้งกล่องเลยเด้ อันนี้ ตุ๊กตาแขวนต้นคริสต์มาสนะเวลาคริสต์มาส ตั้งหลายเลยพี่น้องเพิ่นให้เป็นกล่องหนึ่งเลยกล่องใหญ่ อันนี้ก็ไม้ แบบบางหันเสียบ เสียบตามต้นไม้หรือประดับตรงใดก็ได้ตามที่เขา อยากจะประดับเนาะพี่น้อง ว่านับไปนับมากอะ หลายอยู่เด้อพี่น้องเพิ่นให้นี่ของฟรีดีๆทั้งนั้นเลย โอ้โห ตั้งหลายกล่องใหม่ๆเพิ่นให้ใส่นะ ก็สอง สองสองกระเป๋าสองถุง ใหญ่ๆเนี่ยเพิ่นให้นะพี่น้องบ่ทันได้เปิดใส่กล่อง แต่ว่าถ้าอันนี้เอาไปฝากโรงเรียนบ้านเฮาบ่รู้เด็กน้อยเขาจะมักบ่บู้นี่ถ้าถ้าไปบ้านเฮานะ บ่รู้คือกันว่าเด็กน้อยเขา เขาสิเล่นบ่เขาจะมักบ่นะถ้าเอาไป ไปเด็กน้อยชนบท พวกนี้นะพี่น้อง มีหลายกล่องเด้ พอรวมๆกันนะ เพิ่นให้มีเจ้าของดีแต่ว่าเดี๋ยวไทบ้านเดนมาร์กก็สิไปคัดเลือกอีกเทื่อนึงว่าจะเอาอีหยังนะแต่ว่าตุ๊กตาเนี่ยเอาไปแน่นอนนะเอาไปเด็กน้อย โรงเรียนบ้านเฮาอะนะ ได้หลายอยู่เด้พี่น้องผม ก็สะสมไปล่ะพี่น้อง แต่ว่ามันมันมันยากเวลาเฮาอ่อน ขนกลับไปนี่นะ มันได้แค่ยี่สิบกว่ากิโลหรือยี่สิบโลหรือยี่สิบห้ากิโลเนี่ยเราไปแต่ละเทื่อ นะ แต่ว่าเที่ยวหน้าก็สิพยายาม ขนไปเอาให้ ขน เอาของเล่นไปนะให้ได้หลายเท่าที่จะหลายได้นะ ก็สิไปฝากแต่ว่าโรงเรียนที่ ไทบ้านจะเอาไป ให้เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าโรงเรียนไหนที่ว่าเด็กน้อยขาดแคลนของเล่นนะ ก็สิเอาไปให้เด็กน้อย โรงเรียนนั่นนะ เพราะว่าปีหนึ่งอ่ะมันก็ ขนไปได้บ่หลายเนาะเที่ยวหนึ่งเนาะเพราะว่าเขาจำกัดกิโลนะ แต่ว่าก็ ก็สิพยายามนะพี่น้อง ไปได้หลายๆฝากเด็กน้อยบ้านเฮาเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายหรอกพี่น้องก็เอามาให้พี่น้องเบิ่งว่าของฟรี ก็มีคนใจดีใจบุญเอามาให้เฮาอยู่นะเดี๋ยวเฮาก็จะส่งต่อผ่านไป เป็นคนกลางนะ ในการส่งผ่านต่อไปเด็กน้อยบ้านเฮานะของเล่นแต่ว่าเดี๋ยวไทบ้านเดนมาร์กก็สิไปคัดแยกอีกเที่ยนึงอะเนาะ แต่ว่าบาง ของเล่น ตอนก่อนๆเนี่ยก็ที่เอาไปให้เด็กน้อยนะพี่น้อง ก็มีคนเอาให้แน่ช่วงหลังๆก็เลยว่าเออมันแบบบางทีเขาอาจจะบ่บ่สะดวกเอาให้เขาเนาะเขาอาจจะ เอาเก็บไว้ใจลูกเขาไทบ้านก็เลยเอาเงินส่วนตัวเจ้าของนะก็บ่ได้หลายดอกพี่น้องไปซื้อ ตาม ของเล่นนะตามร้าน ขายของเก่านะ มันเป็นของที่บ่แพงของดีราคาถูกนะ ก็เอาเก็บสะสมไว้นะก็เอาไปเด็กน้อย ไทบ้านเดนมาร์กก็ได้เอาไปแจกให้เด็กน้อยก็หลายโรงเรียนอยู่เด้พี่น้อง ก่อนช่วงโควิดเนาะก็ไปปีเว้นปี ก็ได้เอาไปแจกหลายโรงเรียนอยู่ นะนะตามตามที่เว้าข้างต้นเนาะบ่ว่าจะเป็นของเล่นบ่ว่าจะเป็นสมุดดินสอนะ ขนมเอาไปแจกเด็กน้อย แต่ว่าช่วงนี้โควิดเนาะมันก็ห่างๆจักหน่อยเฮาบ่ได้กลับบ้านสองปีกว่าแล้วบ่ประมาณนี้นะปกติตั้งใจว่าสิไป ปีนี้ล่ะมันก็เลยบ่ได้ไป ค่าโควิดเนาะพี่น้องแต่ว่าบ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวหา ปีใดได้ไปก็สิเอาของเล่นไปฝาก พี่น้องในชนบท ฝากโรงเรียน ในชนบททางบ้านเฮานะสำหรับคลิปนี้ก็กราบลาพี่น้องเท่านี้เนาะอยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขเด้อพี่น้องสวัสดีจ้า